แหมหันหน้ามาเร็ว แล้วก็ไปเลี้ยงใส่แบบมันออก
เออมันเย็นเข้าใจบ่ แรงเขาก็อยู่ได้
ตะเวนขาว บ่เบิ่ง
ไข่มันใหญ่กว่าปูนา
เดี๋ยวเบิ่งพูด
แต่ไปเจอบักเวอร์เขาอยู่ในหันกูว่ามึงแล่นตีนเปิดพวกมึงนี่
พี่สันขุดเผื่อมันได้ตัวนั้น เผื่อเป็นตัวผู้ตัวเมีย
ก็นั่งกับทางป้าพัน
มีไข่ มีไข่ทุกตัว
เม็ดพันธุ์หางกระรอกไทยแลนด์เม็ดละ1 บาทโอ้หาหรอกนะ โอ้
หมอบอกเขาว่าให้กิน
บ่เต้าเลย
ของดิบ ของสุกสุกดิบดิบกินดิบก็ดิบ
เลี้ยวซ้ายขึ้นเอิดมาพี่แม่นบ่ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเห็นทางเลยแม่นบ่
จะได้เสีย
ปล่อยได้เขียดเนี่ย
พระลูกวัดเอียงกันนะ อัน500บ่ เจ้าคณะ
กาโตะไงดังเลย
ผมก็เคยมา เก็บผักเก็บหญ้าก็เห็นแต่เป็นหู้ก็บ่คิดว่าเป็น
ครับ
ปูชนิดนี้จะเหลืออยู่เคยเห็นตั้งแต่ หลายสิบปี ขึ้นหลังแล้วก็เพิ่งมาเจอเนี่ยมาเดินมาเนี่ยก็มาเห็นเขาอยู่เป็น
อืม
ที่เป็นทางเป็นพื้นเพของเขา
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยบ่ทราบดอกว่าเป็นปูแป้งหรือปูทูลกระหม่อมเฮาก็บ่ฮู้แต่บ้านเฮาก็เอิ้นปูแป้งผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเอิ้น
ครับ ครับ
แต่ทุกมื้อนี่ รู้สึกว่าบ่มีแล้วมั้ง คงจะ หายาก ก็บ่ทราบแน่ชัดสายพันธุ์ เคยเห็นแต่อยู่ใน
อืม
Google ก็เลยได้ไปค้นเบิ่งว่า โอ้มันคล้ายๆกันแต่ว่ามันก็แตกต่างกันหรือมันจะคนละสายพันธุ์ก็บ่ทราบได้ แต่จริงๆอยากให้อนุรักษ์กันไว้
อืม ครับ
อยู่ในชุมชนของเฮาเพราะว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของ ลูกหลานของเฮา เกิดใหม่ในหลัง
ครับ
อาจจะ บ่เคยเห็น
อืม
บางคนเนี่ยอายุ30 ปี 40 ปียังบ่เคยเห็นเลย
อืม เป็นปูสวยงามนะ
เพราะว่าสวยงามแล้วเขาก็อยู่เป็นแบบว่าเป็นพื้นที่ของเขาเป็นเขตของเขา
อืม
เขาจะอยู่ได้ ทนแรงทนฝน แต่ตอนนี้ก็อยากให้อนุรักษ์กันไว้ตัวมันอยู่ในที่สาธารณประโยชน์เนาะ
อืม ครับ
ของ หมู่บ้าน ของตำบลเฮา
ที่แห่งนี้ เป็นที่ ป่าสงวน
อืม
ของหมู่ 11 ตำบลย่านรี พอดีมีชาวบ้าน เดินป่ามาเจอ มันมีปูทูลกระหม่อมหรือว่าปูแป้ง
อืม
ที่เราสมควรอนุรักษ์ไว้
อืม
ให้ลูกหลานได้เป็น ศูนย์เรียนรู้
อืม
ของ เยาวชนรุ่นหลังต่อไป ในละแวกนี้มันมีอยู่ที่เดียว
อืม
ที่เราค้นพบนะ
อืม